โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวโอลิงนะครับ เป็นโอลิงทั่วไปนะครับ สามารถใช้ได้กับงานทุกประเภทที่แบบใช้โอลิงนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์ต่างๆนะครับทุกคน ของเพิ่งมาถึงนะก็มีหลายเบอร์หลายไซส์อยู่ เดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนถึงจะบอกราคาว่าเท่าไหร่ อันนี้แกะมาแล้วแหละ กล่องก็จะมาประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นตัวกล่องเลย ชึบ ชวบ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับ อันนี้เป็นโอลิงนะ โอลิงแบบยางอ่ะ กี่จำนวนกี่ชิ้น 419 ชิ้นนะครับ ทั้งหมดเลย 419 ชิ้นนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเบอร์ต่างๆให้เลือกใช้นะครับ ที่เหมาะกับงานของเรานะครับ ในตัวโอลิงก็ คุณภาพก็ใช้ได้นะครับ คือแบบไม่มีรอยต่อที่หนาจนเกินไปนะ บางตัวบางยี่ห้อที่ซื้อมามันจะมีแบบรอยต่อที่แบบ ไม่เรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเรียบเนียนกริบเนียนดีครับ แต่ต้องดูว่าคุณภาพการใช้งานได้นานหรือเปล่านะ อันนี้ก็มีเบอร์ต่างๆให้เลือกใช้เลย มีเบอร์ใหญ่สุดก็จะประมาณ Y35 นะครับทุกคน นี่ Y35 เบอร์ 35 เนาะ ไม่รู้เขาเรียกเป็นอะไรไม่รู้ นี่แหละใหญ่สุดประมาณนี้ แล้วเบอร์เล็กก็ Y01 นี่เล็กสุดเลย ไม่รู้ให้กับงานอะไรนะครับ เล็กๆน่าจะมีแหละ แต่ว่ามัน ก็มีหลายเบอร์ให้เราเลือก เบอร์ 01 จะมี2เสา 02 02 มี2เสาเนาะ อันนี้ 03 04 05 07 09 Y11 Y13 Y15 แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ แต่ละชั้นมันก็จะมีอยู่ประมาณ10ตัวนะครับทุกคน 10 หรือ 11 วะ 10 ตัว แต่ละชั้นจะมี10ตัว 1 2 3 4 5 6 เฮ้ยแต่ชั้นเล็กนี่น่าจะเลยอยู่ น่าจะเลย10ตัว ตัวชั้นเล็ก แต่ชั้นใหญ่นี่10ตัวละ นับดู นี่ เบอร์ต่างๆ แพ็กเกจเป็น พลาสติกนะ พลาสติกแข็งแรงดีนะผมว่า นี่เหมาะกับการใช้งาน สาย DIY นะ เหมาะเลย ซื้อติดบ้านไว้ไม่เสียหายอะไรมากมายครับราคา ตอนนี้อยู่ราคาอยู่ที่160 บาทรวมส่งนะครับทุกคน ลองไปหาสั่งซื้อได้ มีขายแหละตามแอปต่างๆ ผมก็สั่งมาเหมือนกัน ของเพิ่งมาถึงก็เลยรีวิวให้ได้ดูกัน ประมาณนี้ พอดีผมจะซื้อมาซ่อมโช้คไง โช้คมันเป็นโอลิงข้างในแล้วก็มัน รู้สึกว่ามันจะหลวม ผมก็เลยลองซื้อมาเปลี่ยนดู แล้วก็อัดน้ำมันใหม่ จะเป็นโช้คของยี่ห้อนึงนี่แหละ นะครับ นี่ประมาณนี้เป็นแพ็กเกจ พลาสติกแข็งแรงดีนะครับทุกคน มีรูแบบ น้ำมันค้างแล้วก็ไหลออกได้นะครับทุกคนอันนี้ติดบ้านไว้เป็นสาย DIY เนาะโอเคคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวโอลิงนะครับทุกคน โอลิงยางโอลิง ประมาณนี้แหละ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ